สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้นะคะ มีแนวทางมาฝากอีกแล้วก็หลายท่านนะคะ รอเลขนี้อยู่จริง ๆนะคะ คือหลายท่านนะคะ ถามจ๋ามา มาหรือยังคะคุณจ๋าอะไรเงี้ย เอฟ ซี จ๋าเยอะนะคะ เอฟ ซี ที่แบบโอ้รักจ๋านะอ่ะแล้วก็หลายท่านนะคะ ที่บอก เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เข้ามาที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็แบบ เออ มาว่านิดๆหน่อยๆเออไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรว่าได้นะคะ แต่จ๋าขอไม่ตอบคอมเมนต์นะคะ ขอไม่ตอบคอมเมนต์เดี๋ยวเออ ทีแรกจ๋าก็ตอบตอบเอ้ย เอฟ ซี น่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วคราวนี้เออโดนด่ามาเยอะก็เลยหยุดตอบนะ แต่ยังเปิดคอมเมนต์นะคะ ให้เพื่อนๆน่ะได้แสดงความคิดเห็นกันไปก่อนนะคะอ่ะถ้ามีแนวทางตัวเลขนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้มานะคะ เก็บไว้ซื้อได้นะคะ เก็บไว้ซื้อได้แต่อ่าไม่ต้องด่าจ๋าก็ได้นะคะเออไม่เป็นไรนะคะ คือว่าแนวทางอ่ะมันก็มาอย่างเงี้ย เออแล้วบางท่านนะคะ คือว่าอยากให้หาให้นะคะ ยังไม่เจออะไรเงี้ยจ๋าก็หามาลงให้อย่างงี้เนาะ ก็ยังไงก็ อ่าคนอื่นเขาก็อยากได้แนวทางเหมือนกันนะคะ ถ้าบางท่านนะคะบอกว่า โอ๊ยเขาเห็นมาเยอะแล้วจะเอามาลงทำไมอะไรอย่างเงี้ยจ๋าก็ต้องขอโทษนะคะที่คุณเจอแล้วแต่ว่าคนอื่นเขายังไม่เจออะไรอย่างเงี้ยจ๋าก็เลยเอาเอามาให้เป็นแนวทางนะคะ ก็ถ้ายังไงถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะอ่ะส่วนนะคะ วันนี้นะคะจ๋ามีแนวทางไหนเด็ดๆเอามาให้นะคะ เป็นเลขสั่งล็อควงในนะคะ ที่หลายท่านถามมาว่ามาหรือยังตอนนี้มาแล้วนะคะ มาแล้วแล้วจ๋าก็เลยเออพอมาแล้วก็รีบรีบเอาข้อมูลอะมาลงให้ในคลิปนี้เลยนะคะ ยังไงนะคะเพื่อนๆก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันดูนะคะอ่ะแม้แต่เลขปิงปองนะคะ เลขปิงปองเองก็มาแล้วเหมือนกัน อืมนะคะ มาแล้วเหมือนกันแต่ว่าอืม อยู่ที่เราชอบนะคะ แต่ว่ายังไม่ให้ดีกว่านะคะ เลขปิงปองรอก่อนนะคะ อืม แล้วนะคะ อาจจะมีหลายหลายชุดนะที่หลายท่านนะคะ ถามมาว่า อืม confirm ไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีแนวทางมาก็ยังไงก็อยู่ที่เพื่อนๆชอบไม่ชอบนะ มาดูตัวเลขนะคะ ชุดแรกกันนะคะ บางท่านอาจจะบอกว่าเออมึงพูดอะไรของมึงนักหนาอะไรอย่างเงี้ยก็เออคนอื่นเขาก็อยากฟังอ่ะนะคะอ่ะ คือวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาใช่ไหมวัคซีนนะคะ วัคซีนล็อตแรกอ่ะจะถึงเมืองไทยนะคะ โดยเครื่องบินนะคะ ที จี หกเจ็ดห้า นะคะ ที จี หกเจ็ดห้า ซึ่งมันเข้ามาในวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เป็นวัคซีนโควิด สิบเก้า อันเนี้ยนะคะ confirm ว่าเป็นข่าวจริงไหมจ๋าไม่รู้แต่ว่ามันมีข่าวมาแล้วจ๋าก็เอาแนวทางมาฝากนะคะ ซึ่งเขาขอนะคะว่าเป็นเลขเครื่องบินน่ะเอามาลุ้นโชคนะ นั่นก็คือ หกเเจ็ดห้า หกเจ็ดห้า เพื่อนๆตัดเลย หกเจ็ด เจ็ดห้า หรือว่า หกห้า นะ สองตัว สองสี่ สองสี่ มายังไง สองสี่ คือวันที่เข้ามานะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ส่วน สิบเก้า นะคะ นั่นก็คือโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นตัวเลขนะคะ ที่เอามาฝาก ต่อมานะคะ ขอให้ฝันเป็นจริงโดยแอดทะเลใจนะคะ แอดทะเลใจนะ เหมาลอตเตอรี่มาแล้วนะคะ ตองสองเลย สอง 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 นะคะ เป็นเลขฝันของแอดทะเลใจเองนะคะ อ่า ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆเห็นแอดเขาลงให้นะ อ่า เพราะว่าแอดเขาก็ให้เลขแม่นนะ อืม ทั้งสองตัวสามตัวเลขวิ่งเงี้ย แอดเขาให้แม่นนะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นเลขพิกัดล่างร้อยล้านนะคะ พิกัดล่างร้อยล้านเนาะ เขาให้มาตัววันนี้เน้นห้าหก ห้าเจ็ดอ่ะ จะเป็นตัวเน้นใช่ไหม สองสี่ สองห้า สองหกอ่ะ จะเป็นตัวรองนะคะ อ่า ตัวเน้นห้าหกกับห้าเจ็ดนะส่วนเลขวิ่งนะคะ วิ่งก็คือห้ากับสองนะคะ วิ่งห้าวิ่งสองเนี่ย อืม เอาไปลุ้นเลยนะคะ ได้เงินหรือเปล่า อ่า ได้แน่นอนนะคะ ต่อมาเลขสั่งล็อควงใน เลขสั่งล็อกวงในอ่ะ อืม จะบอกว่ายังไง เลขสั่งล็อกวงในอ่ะ ในงวด งวดที่แล้วอ่ะ ให้มาสั่งสามเก้า ถ้าใครได้ดูคลิปของจ๋านะคะ จะเจอนะคะว่างวดที่แล้วให้มาสามเก้าล่างงวดนี้ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ งวดนี้ให้มาสองเจ็ดล่าง เออ อันนี้สั่งล็อกวงในสองเจ็ดล่าง เพื่อนๆก็เอาไปหาซื้อลอตเตอรี่นะคะ งวดที่แล้วสามเก้าล่าง งวดนี้สองเจ็ดล่าง ก็อย่าลืมเจ็ดสองสองเจ็ดด้วย เป็นตัวกลับกันนะคะ เดี๋ยวไม่กลับตับแตกกับกลับตับแตกเนี่ย มัน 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 มันไม่เหมือนกันนะ <laughs> อ่ะ ต่อมานะคะ เลขนี้นะคะ สองตัวล่างนะคะ ให้เพื่อนๆน่ะดูที่ตัวขีดข้างใต้ตัวเลขอ่ะ นั่นแหละคือตัวเน้นนะคะ เก้าแปด ห้าแปด เก้าสี่ ห้าสี่ อันนี้จะเป็นตัวเน้นนะคะ ส่วนนะคะ ชุดดับห้ามซื้อนะคะ งวดนี้สามตัวบน หกสองเก้า ล่าง ห้าสาม นะคะ อันนี้ชุดดับห้ามซื้อนะ อ่า ส่วนนะคะ สามตัวนะคะ หวยรัฐงวดนี้นะคะ จัดไปนะคะ ให้เหมาล็อตนะ นั่นก็คือ ห้าหนึ่งเก้า ห้าแปดเก้า นะคะ หนึ่งเก้าสามเก้า อันนี้จะเป็นตัวเน้นนะ ส่วนตัวรองเพื่อนๆดูเลยนะคะ เพราะว่าให้มาให้มาทั้งหมดนั่นแหละ แต่ว่าจะเป็นตัวเน้นที่จ๋าจะบอกนะคะ ส่วนล่างนะคะ ล่าง แปด กับ สี่ นะคะ วิ่งล่าง แปด กับ สี่ สองตัว ห้าแปด เก้าแปด กับ ห้าสี่ เก้าสี่ ตัวเน้นนะ ห้าแปด กับ เก้าแปด นั่นเอง อันนี้ก็เลยฝากไว้ให้เพื่อนๆ <laughs> อ่า ต่อมานะคะ อ่า ถ้าลงนะคะ อัดหนักๆระวังมันจะอั้น อ่า อันนี้นะคะ ให้อัดหนักๆนะคะ ระวังมันจะอั้นนะคะ นั่นก็คือ หกหนึ่ง คือวงมาให้แล้วตัวเน้นตัวอัดนะคะ นั่นก็คือ หกหนึ่ง นะ สามห้า หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์เจ็ด นะคะ ล่างนะ อ่า หกหนึ่ง นะ อย่าลืมนะคะ หกหนึ่ง หนักเนาะ อัดหนัก <laughs> แต่ก็เป็นบ้าอยู่คนเดียวนี่แหละ เออ อ่ะ ต่อมา ของชุดบัวคำศรีใครที่เป็น เอฟ ซี ของบัวคำศรีแล้วหาข้อมูลไม่เจอนะคะมาดูคลิปของจ๋านะอ่ะเก้าสองห้าชุดสามตัวนะเก้าสองห้า หนึ่งแปดห้านะคะสองห้าแปดห้า หนึ่งแปดแล้วก็เก้าศูนย์นะคะอันนี้ชุดของบัวคำศรีนะจัดให้มาแล้วเพื่อนๆก็อยู่ที่เพื่อนๆเอาไปลุ้นโชคกันนะคะ อ่ะบางท่านนะคะถามว่าของแม่น้ำหนึ่งอ่ะ จะ confirm ไหมนะคะอ่ะไม่ confirm ไม่ confirm นะคะเพราะอะไรเพราะเลขมันมีเข้ามีหลุดนะคะแต่แม่น้ำหนึ่งอ่ะงวดนี้ให้มานะหกนะคะฟันหกนะหกสองนะหกสองเก้านะคะหกเก้ากับสองเก้าอ่าอันนี้นะคะจ๋าจะบอกไว้ มาฟังนะคะเทคนิคนะคะการจับตัวเลขที่แบบว่าจะไม่ให้หมดเยอะแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะถูกอ่ะ ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะที่จ๋าจะ อ่าเอามาบอกเพื่อนๆในวันนี้ <laughs> พูดไม่ค่อยชัดละ <laughs> เอามาบอกเพื่อนๆในวันนี้นะคะนั่นก็คือว่าอย่างนี้ สมมติให้เพื่อนๆน่ะตามแค่เจ้าใดเจ้าหนึ่งนะคะมันจะมีออกนะคะแล้วก็จะมีถูกอยู่แล้วนะคะสมมุตินะอย่างเพื่อนๆน่ะอยากได้ชุด สั่งล็อกวงในอย่างเงี้ย อ่ะ งวดเนี้ยนะคะงวดก่อนอ่ะเข้าสามเก้าอ่ะสมมติว่างวดเนี้ยล่างออกสองเจ็ดมันเข้าอีกนะคะแล้วงวดหน้าเกิดมันพลาดนะคะไม่เข้าแล้วงวดต่อไปก็พลาดไม่เข้าอ่ะเข้าสองงวดถ้าเกิดพลาดสองงวด จะจะเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อนๆอ่ะจะหยุด จะหยุดตามชุดของเจ้านี้จะไปเจ้าอื่นนะคะเพื่อนๆอย่าทำอย่างนั้นนะคะถ้าเขาให้มาแค่ชุดเดียวหางเดียวแล้วมันเข้าอ่ะให้เพื่อนๆตามไปเรื่อยๆ ถึงจะหลุดก็ตามนะคะเปอร์เซ็นต์ถูกมันจะเยอะมากนะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆอ่ะเปลี่ยนเจ้าไปกว่าจะวนกลับมาสมมติเปลี่ยนไปเจ้านั้นนะคะแล้วไม่ถูก แล้วหยุดตามเจ้าเนี้ยเจ้าสั่งล็อกวงในแล้วสั่งล็อกวงในอ่ะเข้าอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะพลาดโอกาสดังนั้นนะคะดังนั้นจ๋าขอฝากไว้นะคะเทคนิคการซื้อหวยนะตัวจ๋าเองนะคะส่วนมากจ๋ามั่นใจในเลขของจ๋านะคะแต่ว่าแนวทางที่ให้มาก็อยู่ที่เพื่อนๆจะชอบไม่ชอบแค่นั้นนะอันนี้นะคะเป็นเทคนิคการซื้อหวยนะคะเอามาเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้จ๋าก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้จ๋านะคะแล้วก็เดี๋ยวจ๋าจะเดินทางไปกรุงเทพนะอีกประมาณ สามสี่ วันนะคะเดี๋ยวจะเดินทางไปกรุงเทพถ้าใครเจอระหว่างทางก็ทักได้ โดยสารโดยรถ ทัวร์นะคะไม่มีรถส่วนตัวนะคะไม่เดินทางโดยรถส่วนตัวเพราะไม่มีนะคะเพราะไม่มีนะก็จะไปรถทัวร์นะคะถ้าไปแวะที่ไหนหรือจ๋าไปเจอจ๋าไปเดินอยู่ที่ไหนก็ทักได้นะคะจ๋าไม่ยิงนะจ๋าไม่ยิงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ